สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปดนะครับ และไม่ว่าใครในตอนนี้นะครับ ที่ได้เห็นการโชว์ของน้องต้นข้าว ซึ่งในตอนนี้ผมว่าหลายท่านนะครับ ก็จะต้องเห็นการโชว์ที่ได้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ของการโชว์ และพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง และเข้าถึง เอฟ ซี แฟนเพลงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะคำติชมต่างๆ ในการโชว์ของแต่ละเวที น้องต้นข้าวจะนำมาปรับปรุง จุดไหนดี ก็ต้องพัฒนาต่อไป และจุดไหนไม่ดีก็ต้องแก้ไข จึงทำให้คุณผู้ชมหลายท่านนะครับ ได้เห็นการโชว์ที่แปลกใหม่ ซึ่งได้เพิ่มอรรถรสในการรับชมทางด้านหน้าเวทีและรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ อย่างบนเวทีการแสดงล่าสุด น้องต้นข้าวได้ปรับรูปแบบใหม่ของการโชว์ โดยการนั่งร้องเพลง ให้ เอฟ ซี แฟนคลับให้ได้ฟังกันนะครับ ซึ่งได้ฟังกันแบบใกล้ชิด นั่งร้องเพลงด้านหน้าเวทีกับคุณปิง ที่มาในเพลงคนแบกรัก ในเวอร์ชั่นนั่งร้องคู่ ฟังไม่ผิดนะครับคุณผู้ชม เพราะน้องต้นข้าวได้ชวนคุณปิง ร้องเพลงคนแบกรัก แล้วนั่งลงกับพื้นบนเวทีนะครับ ให้แฟนๆได้ชมกัน ซึ่งเป็นภาพที่น่ารัก แทบจะไม่มีศิลปินคนไหนทำแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรในตอนนี้นะครับ ก็น่ารักไปหมดเลยทีเดียว ซึ่งหลายคนก็ทำคอนเทนต์แบบน้องต้นข้าวเยอะมากๆ ซึ่งจะอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆ กระแสมาแรงมากเลยทีเดียวนะครับ และจะมีหลายคนนะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องต้นข้าวเยอะมากๆ และเล่นแผ่นเสียงของน้องต้นข้าว ไม่ว่าจะร้องเพลงลงจากรถ และเล่นแผ่นเสียงของน้องต้นข้าว ซึ่งเป็นที่นิยมจำนวนมากณเวลานี้นะครับ และในการแสดงของน้องต้นข้าว ก็ได้เดินลงจากเวทีนะครับ มาพบปะกับ เอฟ ซี แฟนเพลงอย่างใกล้ชิด ซึ่งผมก็มองว่าการทำแบบนี้ซึ่งเป็นกันเองมากๆ เหมือนลูกเหมือนหลานมาร้องเพลงให้ฟังอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าหลายท่านก็ต้องการภาพบรรยากาศแบบนี้ คือแอดเองก็อยากชมภาพบรรยากาศแบบนี้ เช่นเดียวกันนะครับ คะแนนเต็มร้อยให้ร้อยไปเลยนะครับ ฟังเพลงของน้องต้นข้าวและมีความสุขมากเลยทีเดียวนะครับ และในวันนี้น้องต้นข้าวก็มีคิวงานการแสดงในวันที่ สิบสาม มกราคม ในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ในงานอุปสมบทที่บ้านหนองฝ้าย อำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี และในวันนี้ก็จะมีศิลปินอีกท่าน นั่นก็คือคุณลำไยไหทองคำ และประเด็นสำคัญก็คือ ซึ่งเป็นเจ้าภาพท่านเดิมจากงานวันที่ สิบสอง นั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้ก็จะมีเวทีชุดใหญ่ ซึ่งฟังไม่ผิดนะครับ คือเจ้าภาพคนเดิมได้ว่าจ้างน้องต้นข้าวต่ออีกวัน แต่ขยับเวลามาเป็น ยี่สิบ นาฬิกานะครับ และลำไยไหทองคำก็จะขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา และจะต้องขอขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีศรีอุบลฟาร์มอำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ ที่ว่าจ้างน้องต้นข้าวทั้งสองวัน เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถเดินทางตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวและทีมงานได้เลยนะครับ และจะต้องขอขอบคุณเจ้าภาพใจดีที่ว่าจ้างน้องต้นข้าวถึงสองวันติดเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีข่าวด่วนเข้ามาสำหรับผลคะแนนจาก Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในวันนี้ผลคะแนนเป็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงของอันดับอีกแล้ว Thailand Top Vote ก็เป็นอีกแคมเปญที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านก็ต่างให้ความสำคัญในการโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ทุกท่านรัก ซึ่งจะเป็นแคมเปญของอสมท เพื่อเฟ้นหาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ซึ่งจะมีหลายท่านนะครับ ก็ต่างให้ความสำคัญสำหรับในสาขานี้กันเยอะมากๆ ทั้ง ห้า ศิลปินที่มีชื่อเข้าชิง ไม่ว่าจะเป็นคนที่หนึ่ง ซี หนึ่ง ไรอันกาจบัณฑิต คนที่สอง ซี สอง ก้านตองทุ่งเงิน คนที่สาม ซี สาม นันอนันต์ คนที่สี่ ซี สี่ เมธิชา และคนที่ห้า ซี ห้า ต้นข้าวสุปรียา และผลอันดับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้ และศิลปินที่ท่านโหวตคะแนนให้จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตามไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับที่ห้า ซี สอง ก้านตองทุ่งเงิน อันดับที่สี่ ซี สี่ เมธิชา อันดับที่สาม ซี สาม นันอนันต์ และเข้ามาสู่อันดับหนึ่งและอันดับสองที่ขับเคี่ยวสูสี และผลัดกันขึ้นนำในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา อันดับสองของวันนี้ได้แก่ สี่ ห้า ต้นข้าวสุปรียา และอันดับที่หนึ่งประจำวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แก่ สี่ หนึ่ง ไรอันกาจบัณฑิต และนี่ก็คือการรายงานอันดับล่าสุดของ Thailand Top Vote และในวันนี้นะครับ ก็จะต้องขอแสดงความยินดีกับน้องไรอันด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ได้ขึ้นมานำอยู่ในอันดับที่หนึ่งได้สำเร็จ และคุณผู้ชมทุกท่านก็ยังสามารถร่วมกันโหวตคะแนนกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คือวันสุดท้ายของการโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ทุกท่านรัก เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ และศิลปินคนไหนจะได้ตำแหน่งสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปีมาครองนะครับ อยู่ที่แฟนๆทุกท่านแล้วนะครับคุณผู้ชม ทุกคะแนนเสียงที่มาจากเสียงของประชาชน และเป็นรางวัลอันทรงเกียรติของประชาชนที่มอบคะแนนเสียงให้กับศิลปินที่ทุกท่านรัก และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และจะต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ